เรื่องน้ำปักของเราก็ เนี่ย
แบตเตอรี่
ใส่สลานี่ใส่ต้องใส่สลิง
ฮะ ใส่เหมือนกันครับ ก็ปล่อยแบบนี้แหละป๋าเดี๋ยวมันกินเองอ่ะ เรากำหนดไม่ได้ไง ว่าเราจะปลาอะไรมากิน โอ้ยแบตเตอรี่อ่อน
ไม่กินเลย
สวัสดีนะคม วันนี้มีข่าวดีวันนี้มีข่าวดีโอ้ยแบตก็จะหมด
แต่บอสน้องเบ็ดไทยขึ้นมา
วันนี้มีข่าวดี โทษที เดี๋ยวให้ดูครับ กับข้าวครับกับข้าว นี่ ลองไลฟ์สดช่วงนี้ดูดิ อยู่ข้างล่าง มันถุงมันบังอยู่ สดสดเลือดสาดๆโอ้ยอย่างมันเลยอย่างขำทั้งขำทั้งฮาทั้งมัน อดใจรออดใจรออีกไม่นานเดี๋ยวเจอกันครับ ยัง โอ้ยแบตก็จะหมด จะได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูแบตด้วย
เฮ้ย เอาหลายตัวไง
เอาอีกแล้วเขาอ่ะ
ไม่เกินสองตัว
เดี๋ยวก็จะเข้าแล้วครับ ไอ้ มันนี้นี่กล้องอยู่ฝั่งนี้นี่ท่านผู้ชมก็อยากเห็นสามอีกแล้ว ตาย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  เอาเข้าไป คนไหนได้เยอะก็บาปเยอะหรอวะ <laughs> ปลาใหญ่ก็เอาปลาเล็กก็เอา ปลาปล่อยอีกแล้ว
จะลองดูไอ้
สละเหรอ
สละ ตัวไหนดิ
ตัวเหยื่อตัวเล็กไงป๋ามันจะพอดีถ้าเหยื่อใหญ่มันไม่ค่อยติดหรอครับ
ไม่ใช่มันจะขา
ตัวใหญ่มันเฉียบ แต่ตัวใหญ่ถ้าว่ามันโดนแล้วมันไม่ค่อยติดไงถ้าพอดีคำอ่ะอุ้ย โอ้ยแบตก็จะหมด
ตอนนั้นเราได้หัวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับนี่เนี่ยเข้าไปในนี้หน่อยเดียวเองเลาะวันนั้นอ่ะเราปล่อยล่อๆไปก็โดด
ครั้งแรกกับเพชร
อ่า
เดี๋ยว
โอ้ยแบตจะรัน
ดิ้นดีนะเดี๋ยวให้สละ
ใช่ โอ้ยแบตจะหมดแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะคม แบตผมจะหมด แบตสำรองก็ไม่ได้เอามา เตือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันดับ แล้วมันจะเสียเปล่าวะ เดี๋ยวรอดูคลิปตอนเย็นครับ สนุกแน่นอน สนุกมันฮา เสียงแหบเสียงแห้งเลย เคลียร์กันน่าดู ลองดูว่า ช่องนี้มันไลฟ์สดได้อยู่ ครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปเย็นนี้ครับ ขอบคุณครับ แบตผมจะหมดแล้วนะคม เดี๋ยวเจอกันในคลิปเย็นนี้ครับ มีคลิปกลางคืนด้วย คลิปกลางคืนก็มัน คลิปกลางคืนก็มัน กลางวันก็อินซี มัน ขอบอกเลย หาคิดแต่คิดแต่เลย เดี๋ยวคอยดูว่าใครเป็นคนเล่น แบตผมจะหมดแล้วนะคม แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย โอ้ยแบตจะหมดแล้ว ตืดๆแล้ว